สวัสดีค่ะ สวัสดี พบพ้อกับเฮาคนกลางป่าสายลุยเลยเนาะพี่น้อง มื้อนี้สิไปขุดหน่อไม้ บรรยากาศฝนจะตก ยางก็กรีดไว้แล้วเมื่อคืน กรีดแล้วหยอดน้ำกรดแล้วพี่น้อง เพราะว่าแล่นฝน มืดแฮง ฟ้าฮ้อง ก็เลยนี่เด้ ได้ประมาณส่ำนี้แหละเด้อ ยางเฮาก็เริ่มออก เดี๋ยวสิไปขุดหน่อไม้แล้ว ไปนี่ก็บ่แน่เด้อ หาเจอเห็ด ก็สิให้พี่น้องเบิ่งเห็ดพร้อม เพราะว่าไปป่าเห็ดป่าหน่อไม้ ไปกันเลย เป็นหยังตา นี่ก็ไปกับตาลุย คนสายลุย สาวแซวบ่มามื้อนี้ สาวแซวไปหาหน่อ หาเห็ด ไปเดินทางเข้าป่านะ เข้าป่าละ ลุย ลุยมาก ยังตา ไปแล้วก็เจอเห็ดแหละ แต่ว่าเห็ดอันนี้กินบ่ได้มั้ง บ้านเฮาสิกินได้เด้อแต่เก่า ลงไป เพราะว่าเพิ่นลงไปอันเบิ่งเห็ดละโงกตอนนั้นเด้ เข้าป่าเดินทางแล้ว ขุดหน่อไม้ ถ้าเจอเห็ดก็เอา เพราะว่าเห็ดกำลังออกเดี๋ยวนี้ ไปพี่น้อง สร้างบ้านด้วยตนเองเนาะ อันนี้เป็นสัญญาณเตือนว่าฝนสิตกเนาะ เพิ่นก็เลยทำบ้านใหญ่มาก ย่างลงมาบัดเห็นปวกก็ถ่ายปวกพี่น้องเอ้ย ให้พี่น้องเบิ่ง ไปต่อ มืดแล้ว มืดฝนแล้ว ฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดที่หมายแล้ว ถึงที่กอหน่อไม้แล้ว อันนี้เป็นกอหน่อไหลเนาะ เอ้า มันเห็ดหยังเลยตา เห็ดอันนี้คือดอกคือสวยแท้ เห็ดอันนี้เป็นกันยุงก็ได้เนาะ ดอกสวยมาก แต่หน่อไหลนี่บ่ทันได้ออกพี่น้อง ต้องรอให้ เดี๋ยวสิลงห้วยเด้อพี่น้อง ออกห้วยตรงนี้เด้อ ต่ำเด้อ เด้อ ห้วยเด้อ บ่พลาดบ่ล่ะ ถึงที่แล้วที่ขุด
เห็นเลยนี่ นี่
มาฮอดถึงเห็นเลย โอ้ อันนี้มันขุดบ่ได้ดอก ผู้เขาขุดขึ้นเนาะ
เอ้ย เหง้ามันอยู่พี้เนี่ย เออ พี่น้อง มันเห็นนี่เด้ หน่อนึงนี่ พี่น้อง นี่ หาหน่อไม้ยามนี้ง่ายเด้นี่
บ่เอาแล้ว บ่ขาวเนาะ เบิ่งแต่
เอาเลยเนาะ
เบิ่งแต่เหือบเบิ่งดู ตกลงว่าเอาบ่ตา
โอ้ย เอาใส่ถุงไปก่อนนะเว้ย
กระจอกแท้ เอาหน่อแบบนั้น ฉันไม่เอาละ ไกลเดียวเฮาได้กับหน่อ โอ้ กับกอเพิ่น ไปพี่น้อง เฮาหาอันขาว ไปพี่น้อง ฝั่งนั่นเด้อบาดนี้เด้อ ท่วมห้วยแล้วนะ นี่ ท่วมขัว แต่ไปได้อยู่บ่ บ่พลาดหรือ ไปฝั่งนั้น น้ำมันมาแฮงเมื่อกี้นี่เนาะ มันก็เลยขวมยาก นะ เสี่ยง ลองเบิ่ง เพิ่นขวมไปแหละ ไปพี่น้อง มาพี่น้อง เบิ่งดูนี่ ขุดเพื่อสิได้แต่ละหน่อเนาะ พี่น้องเบิ่งเอาเลยว่าเลิกส่ำใด พี่ เพิ่นอยู่พี้เด้อ แล้วก็บ่ฟันธงอีกว่าได้หน่อใหญ่บ่หน่อน้อย ขุดแต่ละหน่อ เพราะว่าเป็นห้วยแล้วมันดินทรายไหลลงมา นี่ดิ เห็นบ่พี่น้อง หน่อขาว พี่น้องเบิ่งเอ้ย ขาวส่ำใด บ่แม่นสับหมุนหมดแล้วบ่ โอ้ เล็กๆ อุตส่าห์ขุดจนว่าเบิ่งดูนี่ ยังนั่นเพิ่น เฮายังสิถมไว้อยู่ดอกว่า เออ หน่อขาวๆ สับเลย รังดิน เขาเรียกว่ารัง พื้นดิน นี่คือพื้นดิน สวยบ่ สมกับเฮาขุดเมื่อยเนาะพี่น้องเนาะ หน่อสวยๆ เลย มีอีกบ่น้อง น้องหล่า น้องหล่าคนนี้ คือลงไปหล่มพวดๆ บ่มีน้อง บ่มีน้องพี่น้องเอ้ย บ่มีน้องก็ได้การแล้ว ไปเฮา มาพี่น้อง หน่อแรก หน่อที่สอง ข้างเดียวกันนี่แหละ นี่ กำลังสิขวดให้พี่น้องเบิ่งเนาะ นี่ เจอแล้ว สีขาว สีขาวนางดิน เห็นบ่ น้องเห็นบ่ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดน้อบาดนี้ นี่เด้ เดี๋ยว ขุดก่อน ขุดก่อน ขุดให้พี่น้องเบิ่งก่อน มาเลยบาดนี้ เดี๋ยวสิขุดให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ เห็นแต่บ่ได้เห็นเนาะ เบิ่งโลด เบิ่งสภาพโลด ขุดแบบใด ฮากเพิ่นแบบใด อันนี้ถือว่าตื้นพี่น้องเอ๋ย หน่อไม้นางดิน ดินทรายเพิ่นถมล่ะบ้า สวยมาก สับเลย บ่ สวยมากเลย เดี๋ยวสิขุดเบิ่งน้องมันให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มีน้องอยู่บ่ มีแต่เอื้อยบ่ มีเอื้อยพี่น้อง มีเอื้อย มีน้อง บ่แม่นมีเอื้อย เอื้อยเอาแหละ มีน้อง เดี๋ยวสิขุดให้เบิ่งใหม่เนาะ โอ้ย เดี๋ยวก่อน เลยเด้อบาดนี้เด้อ เดี๋ยวเพิ่นสิขุดแล้วเด้
ลองเบิ่งนี่พี่น้อง
คุณตาสายลุยสิขุดละๆ
ลำใหม่
แล
ฝั่งนี้เขาขุดด้วงนี่ แต่ว่ากอนี้อาจสิออก เพราะว่าตัวนี้ก็ยังออก
มีน้องมันเนาะ ไหนดูสิ
ขุดนำกัน ตามันอยู่เชิงนี้ มันต้องอยู่เชิงนี้
<laughs> ขุดลำบากเด้อ
ฮากมันหลายเนาะ
กว่าสิได้แต่ละอันอันนี่ แต่ละดวง
พี่
ใส่ใส่ โอ้ ขาวแท้ ขาวแท้
ปุจุ
โอ้ ขาว กวด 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 กวดลองเบิ่ง โค้งสิขึ้นแล้วมึง แต่หน่อนางดินเนาะ เบิ่ง
ดินก็ดีใช่เนาะ
โอ้ ก็บ่ปานใดดอก เพราะว่ามันเป็นหน่อไม้อยู่เทิง ระวังแต่กระตับกับอันนั้นเด้อตา
บ่ใหญ่ก็ได้ล่ะ ลำแม่คือใหญ่อยู่
ลุ่มมันเด้ น้องมันสิมีอยู่
มีอยู่บ่
น้องเบิ่งดู โอ้ย อยากให้พี่น้องเบิ่งค่ะ สีขาวๆ นางดิน
นี่มันก็ออกมาติ
โอ้ มันก็ลงไปอีก ต้องสับฝั่งพุ้น มันจึงสิบ่ไหม้มือ เจ้าจึงสิบ่ถืกไม้
แข็งน่ะ ผ่าฟันเอาโลดแหละ
เออ ผ่าฟันเลย ขาวมาก
ว่ามันสิมีนะ ฟันได้ไดวะ
นั่นแหละ เอาหน้าออกก่อน ฝั่งทางนั้นก็สิมีนะ เบิ่งนูๆ
โอ้
ฟันโลดส่ำนั่นแหละ เดี๋ยวปีหน้ามันก็ออกอีก
แข็งแท้พี่น้อง
ว่าแต่อย่ามาดอก
แม่งละมานี่แข็งแท้ โอ้
โอ้ หน่อไม้อยู่บ่อันนี้
มันออกแต่โดนละมานี่ ออกบ่ได้
โดนโลออกบ่ได้ ออกบ่ได้เป็นหยัง ฝนบ่ตก
โอ้ บ่ใหญ่กะดอก
โอ้ ขาวมาก บ่ใหญ่แล้วก็ถือว่าหน่อนางดินนี่
เบิ่งน้องมัน
เบิ่งมึงดู
น้อง
น้องเอื้อยนี่ สับลงไปลูก สับลงไปหั่นแหละ เซิงหั่นแหละ ถ้ามันจุกๆ แล้วก็แม่นแหละ อันดิ อันดิ
ตอมันละ
บ่มีตอทางลุ่มขึ้นนี่ ขุดไปเลย นั่นแหละเซียนหน่อไม้เขาหาน่ะ
เลิกไปหน้าเด้
เลิกไปหน้ากับเขา เอ้า จิหล่อ
โอ้ จิหล่อก็ตัวโจรนะเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ จิหล่อใหญ่
ได้ฮอดจิหล่อ
ต้มสิเป็นปีก
ปล่อยไปเลย เอามาเอาหน่อไม้ ลำน่ะก็สิได้เด้อตา แต่ว่าจักได้บ่ได้ดอกว่า เพราะว่า
วัดเพิ่นก็น้อย
วัดโลด
นี่
ยับไป
แม่นบ่นี่
พี่ ขุดเลย เออ พี่ ขุดลัดพี่ ว่าระวังแต่สับเด้อแหละ เจ้าลองขุดฮากมันออกก่อน
มีอีกอันนี้
นางจักจั่น
แม่นบ่ วัดเบิ่งก่อนพี่น้อง มันชั่วๆ
วัดอีกแล้ว
<laughs> คือบ่เห็นปลายมันจ้ะ
นี่มันมี
นี่แหละ
ไปเรื่อยๆ บ่แม่นว่าหน่อเก่า บ่แม่นดอก บ่แม่น
เฮ้ย อยู่พื้นเนาะ
หน่อเก่าซะสิ
นี่
นี่
เห็นละ
เห็นละบ่ สวยละบ่
เห็นละ ปลายยาวอยู่เลย
น้องพี่น้อง น้องอันนี้
น้องเอื้อย
อันนี้เอื้อย เอื้อย เอาแล้ว
พี่น้องเนาะ
เหลือน้อง
โอ้
แม่นบ่เด้
โอ้
สับแล้วบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ย สับคือแข็งแท้ สิสับขาดให้นี่
เบิ่ง โอ้ โอ้ งอขึ้นมานี้ ซ้อนเดียวหั่นแหละ ได้ฟังนั่นอีกนะ
โอ้ แข็งอีหลีวะ
เอาโลดแข็งกะ นั่นแหละว่าให้เสียมแน่
เอามองมันอ่อนนะพี่น้อง มันจะขาดเนาะ
เดี๋ยวอ่อนหลายนะ เพื่อสิเฮาสิมาอันนั้นเนาะ โอ้ เลิกส่ำใดเบิ่งดูพี่น้อง บาดขุด ทรมานขุด
มันเห็นอยู่ได้สับอยู่ได้เห็นแต่เงา <laughs> ปลายมันทันเห็น
จักว่าสับซ้อนคือดังจุบก็บ่จัก ไผว่าเอาดอก เพราะว่ามันเลิก แต่น้องมัน แต่เอื้อย
ขาดเลยล่ะบัดนี้ ขุดหาปลายมันกัน งอกมาพี่บ่
ขุดแฮงเด้อ ขุดแฮงไว้สับ
งัดแล้วเนาะ
งัดแล้วมันสิปลายสิขาด
ทั้งงัดทั้งงัดรถ
ปลายสิหัก เอาหน่อไม้แบบใหม่เนาะ
ทั้งงัดทั้งงัดรถ
บ่ต้องขุดลงเลิก งัดเลย
นี่
มาแล้ว
ขึ้นมาแล้ว
ออกมาแล้ว
น้องมัน น้องมัน น้องเพิ่น
เอาน้องบ่คือน้อย น้อยกว่าเอื้อยเนาะ
ส่ำกันมากับเอื้อย
หน่อไม้นางดิน
มีแค่สองตัว
ถมไว้ ถมไว้ เดี๋ยวมันออกไปไหน นี่เด้อค่ะ
สองหน่อ เบิ่งฟัง
น้องอันนี้เด้อ
เบิ่งฟังตุ่มกันถาม
บ่ใหญ่เฮาเอื้อยเนาะ เอื้อยใหญ่กว่าเฮ้ยตา เอื้อยใหญ่กว่า เอื้อยใหญ่กว่านะ ไปพี่น้องไป เดี๋ยวเพิ่นสิขุดฝั่งนั่นอีกเด้นี่ ตัวนี้น่ะเลิกกว่าตัวนั้นนะพี่น้อง ขุดกว้างๆ เอากว้างๆ ออก มันขด บ่แม่นมันสิออกเบิด มันจุ่มคือมันนี่บ่ มันยันมันเป็นจุ่มคือหัวมันนี่นะจ๊ะ เบิ่งเอาโลดบาดขุดน่ะ ขุดแล้วเฮาก็สิถมไว้ดอกว่า ฮวดมาหันหน้าเพิ่นก็สิออกอีก เพราะว่าตาเพิ่นยังอยู่เด้ ตาทางเทิงนี่ยังอยู่เด้เนาะตาเนาะ เด้ นี่ว่าเด้อน้อย แข็งอยู่บ่ มันแข็งเนาะ ไปอีก
ทับเลยนะ
บ่ มันยังสิมีน้องเด้อหั่น
ทับไปกับทั้งงัดทั้งงัด
ได้อยากทางงัดเด้อ ทางงัดหามันปลายมันออกสูงแน่ โอ้ สับผิดแหละ
สับก็มีแต่ฝีมือก็ได้ โอ้ โอ้ย
โอ้ย มันเป็นคนหาหน่อไม้
โอ้ ไม่ถือของมอง สับไปนะเต็ก
ได้ขาดเลย ขาดไว้เถอะ
งัดงัดมันน้อย มันตื้น
ต้องงัดเฮ้ย มันใหญ่อยู่
งัดโดดนะ มันเมื่อย
ไปดูสิ เอ้ย เลิกเกิน เพื่อสิออกมาได้ก็ดินแห้งพอดี เนาะ ยังอยู่เหรอวะ ด้วงบ่
จงใช่
เออ ยังอยู่ ขุดลงไปเลยเจ้า
โอ้ เมื่อยเด้อพี่น้อง
เลิกส่ำใด โอ้ มึงดูนี่ เฮ็ดจอบ่เอาได้เด้เดี๋ยวนี้
ซ้ำขุดกะปู มึงได้จกบ่ ดินทรายครับพี่น้อง สั้นๆ นึง สับเลยเนาะพี่น้อง
สับอีกเลย
นี่
อย่าว่าเด้อ อ่อน
อ่อนนั่นแหละเนาะ มันสั่น
มันสั่นอยู่
มันยาวอยู่
ยาวอยู่ พอดี พอดีไปต้ม
ว่ามันขาดนั่น จกหลุดแล้ววะ โอ้ย ได้แต่ปลายมัน
โอ้ย เสียหายสมพอมันอ่อนเนาะ
โอ้
เสียละ
เอาละ บัดนี้ ต้ม ต้ม ต้ม
เนี่ยสิมีอยู่ได้เอื้อยมัน
ลูกเอื้อยมันก็ มันออกเป็นแม่มันซะ
นี่ เป็นแม่ปีหน้าเฮาก็มาเอาใหม่